นี่ทีมนาพาม่วนในช่องสื่อทางทีมนาปอยเน็ตเรามีที่มาทุ่งทองรีสอร์ทนะครับใกล้ๆผมนี่ครับเอยูทีครับหัวหน้าเอสนะครับหัวหน้าเอสเจ้าของที่ครับ ครับพี่พิทยาครับ หมื่นวัน
หมุนมือ
แล้ว โอ้ยมือตื้อๆพี่สาวครับ มือตื้อๆเลยนะครับเพราะอยู่ย้อนแสง ดูอาหารมันนี่ครับ
เออแล้วอยู่ไหนมีดอยู่ไหนมีดอ่ะตัน
เออนี่ครับดูติดมัน นะติดมันครับเนื้อติดมัน เรากินกันวันนี้นะครับ เอ่อเนื่องในวันเสาร์ครับ
วันวันอยากกินแท้ๆเป็นวันอยากกินแท้ๆ
เออวันเสาร์ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะดูดูภาพนะครับดูการหั่นระดับประเทศ
ครับผม
หลักการในการที่จะหั่นให้มันไม่เหนียวนะครับ ปกตินี่มันสีเหนียวได้นี่แต่หั่นว่าเป็นนี่
มัน
นี่จังไงครับแล้วเทคนิคเทคนิค
มันก็ต้องหา เหลี่ยมมันจนเนาะหาเหลี่ยมหาลายมัน
อืม
อันนี้จะเหลี่ยมเหนียวนี่จะเหลี่ยมบนเหนียวเนี่ยเห็นป่ะมันออกมาก็ต่างกันเลยเห็นป่ะเห็นป่ะจะต่างกันเลย
อืม อืม อันนี้บ่เหนียวนะครับเนาะ
บนเหนียวเนี่ย
ตรงตรงหาเหลี่ยมมัน
หาเหลี่ยมมันเห็นป่ะ
เออหลัก
มันออกจะเบื่อเลยนะเห็นป่ะ
อืม หลักการเนี่ยหลักการเหลี่ยมจังใดครับเหลี่ยมเหลี่ยมนี่
แต่ เขาก็หันหามันนั่นแหล้วเนี่ยตัวเออเนี่ยตัวนี้มันจะหยาบเนี่ยมันจะมันจะเส้นมันจะ
หันหา อืมโอ้เอ็นเส้นมันโอ้
เส้นมัน
จังสิเนาะ บาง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 เฉียบมันบ่ครับนี่
นี่ว่ามันก็ได้เลย
อืม
นี่เห็นป่ะ
โอ้ยนี่เลย อืม
ถึงลิ้นกับเปื่อยเลยถึงลิ้นกับเปื่อยตัว
โอเคครับโอเคโอเคเนี่ยโอ้ยเขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
อืม
อืม
จะต่างกันเลยทันที ไอ้ซอยก้อยคือกัน ซอยก้อยคือกันอันนี้บ่เขาตัดหมดไปเลย อืม
นะครับไก่นึ่งนะครับ ไก่
ไก่ไหว้เจ้า
ไก่นึ่งไก่ไหว้เจ้ากินแล้วก็เฮงนะครับกินแล้วก็เฮงอันนี้กินกับน้ำจิ้มนี่นะครับอืม
เออ อย่าอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าพวกเราเป็น
นี่ครับนี่กินให้เบิ้งเด้อแซ่บบ่แซ่บนี่เฮ็ดให้เบิ้งนี่นี่นะเนี่ย อืมอืม อืมเนื้ออืม อืม อืม ครับตอนนี้น้ำจิ้มเรานะครับสูตรพิเศษ ของกุ๊กวิทยานะครับ มีอะไรสูตรมีอะไรบ้างครับนี่อยู่นี่
น้ำปลา
เนื้อปลาหนักผงชูรสไหมครับหนัก
นิดนึง
นิดนึง
ดีถุงหนึ่ง
ดีถุงหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
โอ้ดีถุงหนึ่งครับมีตำรากด้วยนะผมว่านี่
ไม่มีมีต้นหอมใส่
มีต้นสองสองต้นนะครับ รสชาติ หวานจ้วยผมนิดๆนะครับโอเคเลยแซ่บๆอันนี้ตำแตงครับอืมมุนไปหน่อยนะครับ
มัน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 แร่เพราะว่ามาปลาแดก
ปลาแดก
มันแร่เพราะมันแหลกนะครับอันนี้มันแร่แร่แปลภาษาไทย แปลว่ามันดำนะครับมันคล้ำนะครับ แร่นะอันนี้ ตำเปรี้ยวตำเปรี้ยวมะนาวนะครับตำพริกอันนี้ก็อร่อยไปอีกรสเดียวหนึ่งกินไก่ตัวนี้ครับหมดไปแล้วครับมาไม่ทัน
กินจิ้มไก่ โอ้ยังยังยังเต็มหม้ออยู่
อืม ในหม้ออยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ค่อยถ่ายหม้อเนาะที่เหลือนะครับโอเคครับกินกันตอนกลางเวียนครับ
เอส โอ ที อยากจะกิน
เอส โอ ที เอส โอ ที หลังบอก เอส โอ ที นะครับอย่าไลน์บอกครับมันไม่ตั้งใจครับ ต้องโทรบอกครับ นะโทรบอกถึงตั้งใจอันนี้เออผมบอกไปแล้วเด้อท่านบอกทางไลน์ไปที่เบิ้งเนาะเบิ้งหนังสืออยู่นะครับก็พอ เหลือบไปเห็นว่ามีรายการสิบสี่สิบห้าผมเห็นตอนสิบสี่ยี่สิบเป้าออกมาครับ <laughs> ได้กินกินท่านแท้มาท่านได้มากินท่านแท้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินนะครับ
อันนั้นย่ำเว้น อันนี้ย่ำ
อืม อืม ดูหน้าตาคนถ่ายครับขมักเขม้นครับ นะครับเอาใจใส่ครับ อร่อยเพราะอะไรอร่อยเพราะเอาใจใส่นี่แหละครับ อืม
อืมฮะ
พี่วิยากำลังหั่นนะครับ ฝีมือการหั่นระดับประเทศครับ ดูความบางครับ น่ากินไหมครับโค้ดใกล้ๆครับได้เห็นโอ้โหเลือดฉ่ำ ฉ่ำออกมาครับกำลัง น้ำลายไหลแตกพากๆเนี่ย ดูครับ เอาเท่านี้ก่อนดีกว่าไหมพี่ค่อยๆ
โอเคโอเค
ครับผมค่อยๆหั่นไปทีละนิดทีละนิดอือหือ ไม่อยากจะพากครับ